กลับไปครบศพกลับไปครบศพชนะแล้วไอ้เหี้ย
กลับบ้าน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 
กลับบ้านแล้วเราชนะแล้วเว้ยเราชนะแล้ว
กระจายเสียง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 เยอะกระจายเสียงเยอะกระจายเสียงเยอะ ช่วยเพื่อนหน่อย
ยิงไว้หมดนะเดี๋ยวเล่นให้ยิงไว้
โอเค ปืนช่วยเพื่อนหน่อยปืนช่วยเพื่อนหน่อยปืนช่วยเพื่อนหน่อยปืน
ไม่ได้เข้าเงินไม่ได้กลับบ้านกลับบ้านได้ดิกลับบ้าน
กลับบ้าน
กูล้ม
ปืนหลังบ้านเราสามตัวปืนหลังบ้านเราสามตัวปืนช่วยรับที่ปัดปืนไปที่ปัดที่ปัดไปทำกลางไปเรื่อยปืนรับพี่รับชุบที่บ้าน
อย่าบ้าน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 ไปเอาเพื่อนมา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 เอาเพื่อนมาเพื่อนตายเยอะไปเอาเพื่อนมา
ไอเทียวระวังไอเทียวตายไอเทียวตายชุบดิเทียวดิ
เอ้เทียวตายเอ้เอาไอ้เทียวหน้า
เอาเทียวดิเอาเทียวดิ
ไม่คุยเลยเหี้ยแก๊งกายังมึงโคตรกาเลยมึงรู้ตัวป่ะโอเคเหี้ย ยังกาเลย
ชุบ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 
เฮ้ยยิงได้สวย
ไปเยอะไอ้สัตว์แล้วเกิน
ไอเทียวตื่นไอเทียวตื่น
กูตื่นกลางศพหลังบ้านไว้ให้กับ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่ชื่อเทล ไอ้เหี้ยเนี่ยคือตัวที่แม่งทำให้คนอื่นหมดสมาธินะไว้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพูดหลายรอบแล้วเนี่ยผมเนี่ย เจอเสียงมันเนี่ย จำได้เลย
ก่อนนะเพื่อน
อ๋อมันชื่อเทลมันชื่อเทล
ไอ้ควายเหี้ยมาเล่นอุโมงค์กูก็เสร็จดิไอ้เหี้ย เหี้ยมาเล่น
มาเลยมาเลยมาเอาศพมันกลับไปศพมันกลับไป มีแต่ไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์บ้ามึงแตกแล้วใช่ไหมบ้ามึงแตกแล้วสัตว์บ้ามึงแตกแล้วควายไอ้เหี้ยควายบ้ามึงแตกแล้วไอ้เหี้ยโง่ตาย
หมดแล้วไอ้เหี้ยเอ๋ย
ไอ้เหี้ยไปไหนสัตว์ชั้นต่ำแกงชั้นต่ำไอ้เหี้ยแกงขยะ
มันนี่นี่สัตว์เนี่ยอุโมงค์มันยิงนะพี่กา
ไอ้เกมมึง
ไปไหนมึงไปไหนมึงจะขึ้นรถไปไหนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอเคขับรถดิขับรถ เด็กเหี้ยขับรถดิเด็กสัตว์โคเข่าต่อหน้ากูเหี้ยกูเข่าต่อหน้าไอ้ควาย
กลัว LK กลัว LK กลัวมากกลัวกลัวกลัวขึ้นรถหนีแล้วกลัวกลัวกลัว LK กลัว LK กลัว LK
น่าเล่นเลย
เอาแกทุเรศเอาแกทุเรศ เฮียเอาคุยไอ้สัตว์เฮียเป็นเฮียอะไรอ่ะ
คุยอะไร
เฮียอะไร
เฮ้ยวิ่งหนีดิเฮ้ยวิ่งหนีดิวิ่งหนีดิ
แกงทุเรศแกงทุเรศเอาคุย
มีไฟขวดอะไรเด็กเหี้ย
มึงรู้จักหรือยังมึงรู้จักยี่ลังวงไอ้ดีไอ้ตัดไป
ส่งไปดิส่งไปดิ
ทักมาเลยเหรอปะวะ เออวะ
เไอ้โง่
กับบอส
แม่ง
ถ้าบอกบอล
ไม่จริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮียพี่เกียร์บ้าจี้จริงอะแอบไปก่อน
น่ะอีก2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยเลยไม่ต้องทำอะไรนะไม่ต้องเครียดอะไรละอยู่เฉย
เฮ้ยตีน้อยไหมเพื่อนตีน้อยไหม
ตีน้อยรอ
ราคาไม่รอด
ก็มันตามเราแค่33แต้ม
ไอ้อย่างปั่นอะ
ไม่ได้
ไอ้อย่างปั่นอะ
แอบยังไงก็ทัน
2 ชั่วโมงครึ่งอยู่เฉยๆไอ้อย่างปั่นอะ
ไปไฟอีกไฟหนึ่งอ่ะ
ต้องไฟน่ะ3 แต้มมันทันนะ
เจอดักตู้นะ
กระจายนะไม่ต้องเล่นแล้วนะเว้ย
ปล่อยไปเลย
แอบอย่างเดียวมันตามเราไม่ทันนะมันได้ทีละเคส
น้องเล่นแล้วเฮียเล่นแล้วเสียล้มอย่าเล่นนะขอเลยขอร้อง
2 ชั่วโมงครึ่ง
แต่ไอ้ชักมันชอบพูดแนวๆเนี่ยแล้วสักพักนึงมันก็จะแบบว่าอีก feel นึงอะนึกว่าปะ ไอ้เหี้ยตัวปั่นอะ อย่างปั่นอะ
เราต้องรู้ตัวที่อยู่ในคุกไอ้นั่นโรงพยาบาลหนูมันมีกี่ตัว
ค่อยดูดิเดี๋ยวไม่ใช่แบบเนี้ยเดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะเป็นอีกแบบนึงอะ
ตอนนี้หัวฟังกูด้วยเว้ยสิ่งที่กูต้องการคือคนในวอลครบ40 คนแล้วเดี๋ยวกูจะบอกว่าจะเล่นหรือไม่เล่นทำให้กูทีตามนี้นะที่เหลือไม่ต้องทำเหี้ยอะไรนะแอบอย่างเดียว
พี่เกียว3 แต้มหรือ30 แต้ม
ถ้าเอาวอลครบก็รอเพื่อน เลยแต่มันลูปเรื่อยๆ2 ชั่วโมงอ่ะ
ฟังดี
นึกว่า
ไอ้แฟงบอกไอ้แฟงเอาแทนอ่ะเอ้า บอกไอ้แฟงมาแทน
รอเรื่อยๆเลยเพื่อน
ทันแล้ว
ไม่แล้วมึงอย่าไปตีตรงโรงพยาบาลแล้วนะเว้ยที่โดนลบปีแล้วน่ะ
หนึ่งอ่ะลงมาลบเท่าไหร่วะ
ลบหนึ่ง
มันจะโดนเราก็โดน
ลบหนึ่ง
มันจะโดน
วันนี้ผมท้องเสียบ่อยจัดเลยว่ะทุกคน ปวดท้องแล้วเนี่ย
พี่บอลครับขอคำแนะนำหน่อยพี่ผมอยาก stream
53โอ้ยเชี่ยอีกไม่ไกลแล้วเนี่ยอีกไฟล์หนึ่งก็ได้ใน2 ชั่วโมงอ่ะผมว่าทันเว้ย LK ต้องชนะ ถ้า XD ชนะผมว่าอุ้มได้เดี๋ยวผมไปเข้าน้ำแป๊บนึงนะ
40กูไม่เล่น
ตีผักตีมหน่อยน้อง
เดี๋ยวกูจะบอกแผนต่อไปเป็นไรอะคืองอมเลยอะ ไม่สบอารมณ์อย่างยิ่งอะเอาง่ายๆใครสะกิดนี่โดนนะ
นักพากย์อย่างเงียบครับไม่ได้เงียบครับก็ ตอนนี้ก็รับฟังครับวันนี้ รอดูครับคุณผู้ชมฮะ
เอาออกแล้วด้วยดิโดนนะออกไปนี่โดนนะ
หลังโรงเรียนกำลังล่ากัน
คอยดู
พี่เคครับน้องชายตรงนี้ฮะ
คอยดู
ก็ไหลๆกันไปครับ ไหลปุยหลุยไปครับ มันก็บอกหายสร้อยหายแซบแล้วตรงนี้ฮะ
แบบต่อเกือบโดนนะ มีเปลี่ยนที่แอบด้วยแม่ กูนึกว่าลากอยู่ 2-2ไม่จริงอ่ะไอ้เหี้ย จริงมะเนี่ยกูแบนนะ โดนแบนนะ พิมพ์มั่ว
ถือว่ายากนะเว้ย
ซีเรียสนะซีเรียสนี่นัดชิงนะไม่ตลกนะ หยอง ไปอีกหนึ่ง สกอร์เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยตอนเนี้ย17 4 ทุ่ม
ว้าวหนีไปวิ่งแล้วมั้งน่ะไม่แน่ใจครับอยู่ก็หนีไปไม่รู้หนีไปวิ่งหรือเปล่า
53-86เอาแล้วดิ30เคสว่ะ
เกมยังไม่จบ
30เคสว่ะ
บอสชักครับตรงนี้2 ชั่วโมง26 นาทีเวลาที่คงเหลือตอนนี้ครับมาดูครับว่า ATK หรือว่าทางลัคกี้จะแก้เกมหรือแก้สถานการณ์ยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเอากันโชคอีกแล้ว
มาแล้วครับผมอยู่กับผมโกว่าวเอ็กนะฮะว่าวคนดี
โกเอ็กครับผมดีครับเสือเต้เสเตอร์เอ็กมักกะสันลีมาตาลิวันที่สัน โกครับผม
ตาลิวันที่สันโก
มั่วไปเลยครับตรงนี้ครับทีเดียวเชียวครับ
ไอ้เหี้ยมึงจะเอากันโชคทำไมวะ
ตามหนักเลยครับน้องชาย
ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ภาคอยู่นี่ผมพูดตัวนะผมใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยตอนนี้
หนาวเหมือนจะมีไข้หรือเปล่า
มันยังมีแรงอ่ะ
เหมือนเป็นแค่หวัดครับไข้นี่มันไม่มีฮะมันเหมือนเป็นหวัด
มันก็แบบหนาวหนาวเนาะร้อนๆหนาวอะไรอย่างงี้มากกว่าน้องชายเนาะ
ครับครับใช่ใช่ใช่เดี๋ยวสักแป๊บนึงอากาศเดี๋ยวอยู่ดีลมมันก็เย็นสักแป๊บนึงพอลมเย็น อยู่ดี
ฝนตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยว
ไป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 คอยรุนไป
ครับน้องชายนี้
อันนี้เอามาถามแฟนคลับของไรลักษณ์
พี่ตีผมติดแม่ฟ้าหลวงโอ้ย
พี่โกว่าไรลักษณ์
ยินดีด้วยครับเก่งมาก
พี่
บอกให้เก่งมากแม่ฟ้าหลวงมหาลัยที่ดีที่สุดสำหรับตัวพี่ ไม่เสียใจแม้แต่นิดเดียวที่ได้เรียนมหาลัยนี้พี่บอกเลย เรียนให้จบขออย่างเดียวผ่านปี1ปี2ผ่านปี2ได้มึงสบายเลยปี3ปี4มึงสบายเลยแต่ปี1ปี2แม่งยากชิบหายกูบอกให้ แล้วถ้ามึงยิ่งโง่อีกนะโอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่โหดจริงๆครับโอ้โหถ้าโหดก็คงแบบไม่แพ้ใครเลยครับวันนี้มันก็ยังมีแพ้ครับ แพ้เป็นครับยังมีแพ้
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ครับที่ไรลักษณ์จะตบทุกแก๊ง
ไม่จริงหรอกครับมันไม่จริงครับ
ขอบคุณครับไอเชอรี่ครับพี่ซับมา4 เดือนครับผมครับเจอสุขเจอสุขครับอายุประมาณอยู่สารมนตนะฮะขอบคุณมากครับ
ยังต้องได้เจออีกหลายทีมนะคุณผู้ชมทางบ้านครับ
นั่นแหละฮะคนถ่อมตัวก็อย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูตรใหม่หรอเฮ้ยสูตรใหม่หรอ
เฮ้ยประตูเปิด
เฮ้ยลายใหม่หรอ
เอ้ย
เอาดิ
ประตูเปิดโดนนะ
เอาเฮ้ยลายใหม่หรอ
ไหลขึ้นมาได้ไงตรงนี้ งงจัง
งงจังตังอยู่ครบ งง เอ้ยเฮ้ยเอา
เรียบร้อยเลย
โอ้เรียบร้อยเลย
ไอ้เบาล้อเลียนลอกกันพูดตามมาเนี่ยนี่พูดก่อนนะว่างงจังตังอยู่ครบอ่ะ
ออกไม่ได้ด้วยออกไม่ได้ด้วยลงนางแล้ว
ดองจับแล้ว
เกมในเมือง